วันต่อมา ขณะที่พระเจ้าวิเทหราชเสด็จประพาสพระราชอุทยาน ตามพระราชอัธยาศัย กิ้งก่าตัวเดิม ซึ่งเกาะอยู่บนเสาค่ายที่เคยเกาะ มองเห็นพระราชาเสด็จมาแต่ไกล แทนที่มันจะรีบวิ่งลงมาซบอยู่ที่พื้นดินเช่นวันก่อนๆ กลับเชิดคางชูหัวสูงขึ้น ด้วยแรงเย่อหยิ่งและถือตัว มันนึกเปรียบเทียบตนเอง เสมอกับพระราชาว่า พระราชาหรือ จะมีทรัพย์มากแต่เพียงผู้เดียว แม้เราก็มีทรัพย์มากเหมือนกัน นี่อย่างไรล่ะ เหรียญทองของเรานะ ท่านจะมีสักเท่าไหร่กันเชียว พระเจ้าวิเทหราช ผู้สมบูรณ์ด้วยพระราชอำนาจ ครั้นได้ทอดพระเนตรอาการที่เย่อหยิ่งของมันแล้ว จะทรงดำริอย่างไร กิ้งก่าได้ทองตัวนี้จะรอดชีวิตหรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไป